สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ พบกันกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ ทุกคนก็อยู่ในบรรยากาศของพอดแคสต์นะครับ มาทักทายเพื่อนๆ พร้อมกับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะ วันไหนมาเร็วก็ประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มนะครับ แต่วันไหนที่แอบดึกนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะสักห้าทุ่มเที่ยงคืนนะฮะ ดูไม่ทันฟังไม่ทันนะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็รบกวนเพื่อนๆมาติดตามชมย้อนหลังกันด้วยเนาะ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของ KTM มาเล่า อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ เอ๊ะพี่ปุ้ยก็เล่า KTM ไปเรียกว่าสองหนสามหนแล้วไม่ใช่หรือนะครับ ยังไม่สรุปอีกหรือเปล่าในเรื่องของสิ่งที่พวกเขาเผชิญอยู่ปัญหาในภาวะทางการเงินอย่างหนักหน่วงรุนแรงเลยนะฮะ ยังยังไม่จบครับ เพราะว่า ตอนนี้ KTM ก็มีวิธีการนะครับ มีแนวทางที่จะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะคลี่คลายมากกว่าใน สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ ดังนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องนำเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมาอัปเดตนะครับทีละ step step จากที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันนะครับ เราทราบข้อมูลเบื้องต้นกันไปว่า KTM หรือว่าเอาง่ายๆว่าเป็น Pierer Group นะครับ ก็คือเป็น บริษัทแม่เนี่ยนะฮะ ก็จะมีหนี้สินรวมกันอยู่ ก็ตีไว้เกือบๆ สามพัน ล้านยูโร มากมายก่ายกองมากเลยนะครับ แต่ถ้าจะเป็นหนี้เฉพาะของ KTM ซึ่งก็ มีการแยก <coughs> นะครับ มีการแยกออกมาเนี่ย ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านยูโร ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็มีหนี้ที่เกิดจากทาง เจ้าหนี้เนี่ยนะครับถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ราย ก็รวมทั้งสถาบันการเงินธนาคารแหล่งปล่อยสินเชื่อเครดิตอะไรต่างๆ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง แล้วก็เป็นในส่วนของทางบริษัทห้างร้านเล็กๆ ก็มีนะฮะร้านเบเกอรี่ร้าน ขนมปังร้านชาร้านกาแฟอะไรต่างๆเนี่ยมีมีครับรวมกันเนี่ยนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ รายเนี่ย ก็ตีเป็นประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านยูโรก็ถือว่าสูงอยู่แต่นะครับก็เมื่อวานนี้วันศุกร์นะมีการคุยกันนะครับ มีการ ประชุม <coughs> กับทางกลุ่มเจ้าหนี้ทั้งหลายนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามาครบไม่ครบยังไงตั้งพันกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ รายเนี่ย แล้วก็มีหนทางนะครับที่มองดูแล้วว่าเออนะฮะน่าจะเป็นวิธีการที่ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แม้ว่าจะไม่ใช่ว่าการ แก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จนะครับ แต่มันก็ step by step นะ คือมีการเรียกว่ามีมีข่าวนะว่านายทุนกลุ่มทุนนะฮะไม่ได้ระบุครับว่าเป็นใครนะ เสนอเงินช่วยเหลือประมาณเจ็ดร้อยล้านยูโร ก็ตีไว้ประมาณ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งในสามนะครับของยอดหนี้ทั้งหมด นะครับให้การช่วยเหลือเพื่อที่จะมาปรับโครงสร้างใหม่ ปรับโครงสร้างใหม่ก็คือยังไงก็ต้องจ่ายนะฮะเพียงแต่ว่ามันก็เหมือนกับไฟแนนซ์อะไรประมาณนั้นแหละสมมติว่าเราผ่อนรถผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เราอาจจะปกติผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยโอเคผ่อนไปสักสามปีไม่ไหวนะครับเศรษฐกิจไม่ดีงาน น้อยนะครับ โอ ที น้อย ก็เลยทำให้แบบว่าขอผ่อนผันเออจาก หมื่นห้าพัน เนี่ยเป็นหมื่นหนึ่งได้ไหมเป็น แปดพัน เก้าพัน อะไรก็ว่ากันไปได้หรือเปล่าก็จะมีเงื่อนไขมีอะไรมาตกลงมาหาทางออกร่วมกันนะครับก็คือ เจ้าหนี้เนี่ยก็จะได้รับการยืนยัน confirm นะครับว่า <coughs> จะได้เงินเนี่ยชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ อ่าได้ได้เงินชัวร์ๆเพียงแต่ว่าอยู่ที่การคุยกันอยู่ที่เงื่อนไขจะเจรจาจะต่อรองอะไรก็ว่ากันไปตามสิ่งที่เรียกว่าจะต้องหารือประชุมกัน ทางในส่วนของผู้ที่เป็นลูกหนี้อย่าง KTM ก็นะครับจะต้องยืนยัน confirm นะครับว่าโอเคได้รับการความช่วยเหลือในแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายให้จริงๆนะนะครับแต่มันก็ต้องคล่องตัวมากขึ้นสะดวกมากขึ้น KTM นั้นเป็นหนี้อยู่ หนึ่งจุดแปด พันล้านนะครับแล้วในสุดสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับรวมๆเกือบๆสิบวันละ ก็มีข่าวว่าไปเบี้ยวเงินเดือนของพนักงานวันนี้ก็เลยได้ข้อสรุปไปนะฮะเพราะว่ามีการปรับโครงสร้างใหม่สรุปก็เลยนะครับ <coughs> มีผลลัพธ์อยู่ สามสี่ หัวข้อที่น่าสนใจ นะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยเป็นในส่วนของเงินที่ยังคงค้างอยู่ คือปกติเนี่ยฮะจะต้องจ่ายให้กับทางพนักงานเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงนี้แหละประมาณสัก ใกล้ๆคริสต์มาส วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหลือแค่ สาม สี่ ห้า วันเนี่ยนะ แล้วก็จะต้องเป็นเงินโบนัสพิเศษนะครับจะต้องจ่ายในตรงนี้แต่ก่อนหน้านั้นออกมาบอกครับว่า ขอเลื่อนไปเป็นปีหน้า โดยนะครับไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนแต่พอนะครับเมื่อวานนี้ประชุมนะครับได้ข้อสรุปกับทางเจ้าหนี้เรียบร้อยนะครับก็ยืนยัน confirm นะครับว่าจะจ่ายให้กับพนักงานนะครับในเงินเดือนหรือว่าเงินพิเศษอะไรต่างๆนะฮะที่คง ค้างอยู่เนี่ย ให้ ภายในเดือนมกราคมปีหน้า นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ <coughs> จะมีเขาเรียกว่าเป็นเงินกองทุนที่เป็นเงินเงินชดเชยนะครับจากภาวะล้มละลายเนี่ย อันนี้ก็อยู่ในออสเตรียนะครับเข้ามาช่วยในตรงนี้กันด้วย อ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นการประกาศออกมานะครับที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยจะจ่ายเมื่อไหร่จะจ่ายยังไงแต่ตอนนี้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าอาดีใจด้วยนะครับกับพนักงานก็คือได้เงินเดือนเนี่ยได้แน่ๆแต่นะครับเลื่อนไปจ่ายว่าอย่างนั้น แต่มองมุมหนึ่งมันมันก็น่าน่าน่าเศร้าตรงที่ว่า ถ้าพนักงานก็อยากจะไปฉลองปีใหม่ฉลองคริสต์มาสนะครับกับครอบครัวนะฮะ ถ้าคนไหนที่มีอยู่ก็โอเคนะครับมีเงินสำรองแต่ถ้าคนไหนที่ หวังเงินตรงนี้นะครับก็คงจะต้องแบบว่าเอาเลยโอเคละนะฮะชวดไป นะครับขยับตัวยากหน่อยในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของเอ่อทางในส่วนของทางโปรเจกต์ MotoGP จะได้รับผลกระทบหรือเปล่า อันนี้ก็มีการยืนยันนะครับมีการแถลงออกมาว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหลังจากปรับโครงสร้างเรียบร้อยเนี่ย ก็คือโอเคไม่มีปัญหาเตรียมงบประมาณ เตรียมทางออกไว้แล้วสำหรับปีหน้านะฮะ สอ องพันยี่สิบห้า แต่ปีต่อๆไปอันนั้นยังไม่ได้ระบุเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับในช่วงท้ายคลิปซึ่งจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่ตอนนี้เอาความเคลื่อนไหวที่มาจากการประชุมหารือกันเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันเสียก่อนเป็นเป็นการเป็นการปูเรื่องเอาไว้เสียก่อนนะครับจะได้ฟังบทวิเคราะห์จากผมได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้นะครับคนที่เขาเข้ามานะครับในเจ้าหนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่า <coughs> แนวทางข้อเสนอนะครับ ว่าโอเคล่ะคุณสามารถทำแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมเอามาคุยกัน อาจจะมีเงื่อนไขมีหัวข้อนะครับที่นำมาเสนอให้กับลูกหนี้อย่าง KTM ซึ่งนะครับหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจอย่างมากเลยแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับคนดูเนี่ยฮะ ก็คือ มีการเสนอว่านะครับ หนึ่งในวิธีการปรับโครงสร้างที่น่าสนใจคือจะให้ KTM เนี่ยถอนตัวออกจากกิจกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ต กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของ KTM มีอะไรบ้างล่ะฮะ <coughs> กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตนี่ก็คือทั้ง MotoGP โม โต ทู โม โต ทรี เล็กกลางใหญ่เนี่ยลงฮะ แล้วก็ในส่วนของทางมอเตอร์ครอสด้วยนะฮะ ไอ้ตรงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยแม่นเรื่องข้อมูลเท่าไหร่นะครับมอเตอร์ครอสเนี่ยแต่ เท่าที่เข้าไปดูใน official หลักของ KTM ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าโอ้หลายรายการมากครับไม่รู้ว่ารายการไหนยังไงฮะที่ส่งไปเนี่ย มีรายการที่เกี่ยวกับในสายพวก adventure นะครับสายดาก้านะครับสายแรลลี่อะไรต่างๆเนี่ยมากมายละขออภัยนะครับที่ไม่อาจจะสรุปได้นะครับว่ามันมีเท่าไหร่แต่เยอะนะครับเยอะเลยล่ะ ก็เรียกว่า ถ้าดูในตอนแรกเนี่ยนะครับ KTM เนี่ยโหนะฮะทำไมส่งลงเยอะทำไมนู่นนี่นั่นเราอาจจะมองว่า KTM ตังเยอะนะนะครับแต่กลายเป็นว่า พอเรื่องมันแดงขึ้นมาปุ๊บถึงได้รู้นะฮะว่า ตังค์เนี่ยเยอะก็จริงครับได้ลงทุนเยอะก็จริงแต่เป็นตังค์ที่กู้มาจากลูกหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ รายนี่แหละนะครับเอามาลงทุนกับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตเอามา เทคโอเวอร์เอามาซื้อหุ้นเอามาอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับแบรนด์รถหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับที่พวกเขานะฮะไปซื้อกิจการหรือว่าไปซื้อหุ้นซื้ออะไรเพิ่มมาเนี่ยเนาะ นะฮะ ก็นะครับ <coughs> องค์กรคุ้มครองเจ้าหนี้นะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าเป็น เอ เค วี เนี่ย ก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับที่ นำเสนอแนวคิดตรงนี้กันเอาไว้นะว่า มาตรการการปรับโครงสร้างใหม่เนี่ยก็คือหัวข้อหลักคอนเซปต์หลักเนี่ยจะลดต้นทุนครับ อาจจะลดต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างออกมา ก็เลยมีแผนนะครับที่จะให้ KTM เนี่ยถอนตัวจาก MotoGP จาก โม โต ทู โม โต ทรี ในอนาคตแต่พวกเขาไม่ได้ระบุ ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ข้อสรุปนะฮะเป็นข้อเสนอแนะจากทาง เอ เค วี อ่าองค์กรคุ้มครองเจ้าหนี้เนี่ยนะครับตามคอนเซปต์เขานั่นแหละว่า ต้องการที่จะลดต้นทุนลด cost หมายความว่าอะไรก็ตามแต่นะครับที่เขามองว่าเอ๊นะครับถ้ามันปรับแล้วเนี่ยมันจะทำให้สภาพการเงินของ KTM เนี่ยคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะมีเงินนะครับสามารถที่จะจ่าย เงินเดือนให้พนักงานได้สามารถที่จะเรียกว่ากลับมาผลิตรถได้ตามเป้าหมายเดิมนะครับ สามารถที่จะระบายรถที่ยังคงค้างอยู่ในสต็อก ว่ากันว่านะครับในตอนนี้รถที่ KTM เนี่ยเรียกว่าค้างสต็อกค้างปีเลยนะฮะ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คันโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนอย่างไรบ้างขออภัยที่ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับแสนกว่าเลยนะ ดังนั้นพอเรียกว่าสต็อกมันมันโอเวอร์อย่างเงี้ยมันขายไม่ออกนะครับมันเกินมันคงค้างเยอะเนี่ย มันก็ตามปกติก็จะต้องมามาปรับนะครับเรื่องรายการผลิตใช่ไหม ว่าจะต้องจากที่สมมุตินะว่าเคยผลิตเดือนหนึ่งผลิต สี่พัน คันอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องปรับลดมาเหลือ หนึ่งพัน คัน สองพัน คัน สามพัน คันก็ว่ากันไป เพื่อให้มันสมดุลกันนะครับให้สภาพคล่องเนี่ยมันโอเคมันมัน match กันกับเรื่องของในสต็อกเรื่องของอะไรต่างๆแล้วก็ยอดขายต่างๆมันก็ตกลงไปด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนั้นนะฮะ แต่ KTM นะครับ <coughs> จะเห็นด้วยอย่างไรนะครับในส่วนของข้อเสนอของ เอ เค วี เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ KTM ก็ตอบนะครับกลับมา ก็เป็นแถลงการเพื่อที่จะเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะฮะว่า โอเคนะครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยหลังจากประชุมหารือเสร็จสรรพปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยเนี่ยมันก็ต้องออกมาพูดนะครับให้มันเป็นกิจจลักษณะ รวบรัดตัดตอนมาประมาณนี้ครับ KTM บอกว่า วันนี้หมายถึงวันศุกร์อ่ะนะครับที่หารือแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้กันเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับ KTM เนื่องจากเราเนี่ยได้รับการยืนยันในการปรับโครงสร้างใหม่แล้ว เป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้เนี่ยทำให้แผนของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ และเราก็ภูมิใจที่จะยืนยันว่า กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตนี่ยังคงมีส่วนสำคัญของแผนในการปรับโครงสร้างใหม่นี้ KTM ยืนยันอย่างมั่นคงในความมุ่งมั่นต่อกีฬามอเตอร์สปอร์ต เราขอย้ำ คำกล่าวของเราสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้าเนี่ยอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะลงแข่งขันใน MotoGP ต่อไป นะครับนี่ก็คือถ้อยแถลงของทาง KTM ก็ชัดเจนนะครับว่า KTM เนี่ยยังลงทุนเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเยอะมาก แล้วในถ้อยแถลงเนี่ยก็บอกชัดเจนนะครับว่า เรื่องของ แผนนะครับที่เกี่ยวกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตทุกอย่างที่ส่งลงเนี่ย ยังคงเป็นหัวใจหลักในการปรับโครงสร้างใหม่นี้นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ถอดใจครับ อือนะครับนี่ขนาดว่า องค์กรนะครับเกี่ยวกับการคุ้มครองเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะเขาเสนอตรงนี้มาเพื่อที่จะลดเนี่ยแต่ก็สวนกลับทันทีเลย เออใจสู้จริงๆครับคือในในตรงนี้ผมชื่นชมนะ นะครับชื่นชมอ้าว นี่ก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับกับการประชุมปรึกษาหารืออะไรกันต่างๆนะฮะอ้อลืมไปครับมีอีกข้อหนึ่ง จากที่จะปลดพนักงานนะครับห้าร้อยคนในช่วงประมาณต้นปีเนี่ย ในตอนนี้รู้สึกว่า จะปลดน้อยลงคือปลดอยู่ดีครับแต่จะปลดประมาณสามร้อยคนอ่ะก็ยังดีครับยังดีอยู่ อ่ะใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องไปลุ้นกันนะครับสำหรับพนักงานของ KTM และก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นะฮะ เอาจากนี้ไปนะครับจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมบ้างล่ะครับว่าโอเคละเราได้รับข้อมูลนะครับข้อสรุปจากการประชุมจากการปรับโครงสร้างใหม่ในคราวนี้เนี่ยผมมองประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างสั้นๆสัก สี่ห้า นาทีช่วงท้ายนะครับ เออสิ่งที่ต้องลุ้นกันก็คือในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเกิดอะไรกันขึ้น เพราะว่าในตรงนี้เขาพูดคลุมเครือนะฮะเขาไม่ได้บอกว่าตลอดไปหรือว่าจะยังไงคือสัญญาเนี่ยนะครับของ KTM มันมีถึง สองพันยี่สิบหก ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้ง บอสนะครับบอสใหญ่นะครับสเตฟานเพียเรอร์นะฮะผู้ดูแลเพียเรอร์กรุ๊ปแล้วก็ แต่รอบเมื่อวานนี้แกไม่ได้เข้าเข้ามานะฮะแกแกส่งหุ้นส่วนอีกคนนึงผมก็จำชื่อได้ว่าเป็นใครนะฮะเออเป็นส่ง ซี อี โอ อีกท่านหนึ่งมานะครับมามาเป็นตัวแทน ในการประชุม แต่ก็เคยกล่าวนะครับทั้งบอสทั้งระดับบอสใหญ่บอสเล็กนะฮะ ว่า ยังคงนะครับจะไปต่อแน่ๆใน MotoGP แต่นะครับการประกาศล่าสุดเนี่ยบอกว่าปี สองพันยี่สิบห้า แต่ไม่ได้ระบุนะฮะว่าแล้ว สองพันยี่สิบหก อะทำไง ผมก็เลยมองว่า ตอนนี้นะครับสิ่งที่จะไปโน้มน้าวให้กับ เจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับให้กับทางออองค์กรนะครับ เอ เค วี เนี่ย ได้รู้สึกว่าเห็นเห็นด้วยนะครับรู้สึกคล้อยตามนี่ก็คือผลงานในสนามนั่นเอง อ่าสมมุติว่าคิดขำๆนะ KTM ตอบโต้ทันทีเลยนะครับว่าเราจะส่งลงแข่งขัน MotoGP แน่ๆในปีหน้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่า ผลงานไม่ได้ดีสมมุติ แย่แย่สุดเลยนะอาเป็นสมมุติ Pedro Acosta ก็ประมาณคะแนนสะสมอันดับที่เก้าที่สิบอย่างเงี้ย Brad Binder ก็ ที่เจ็ดที่แปดอย่างเงี้ยอันนี้ผมอันนี้คือคือมันแย่กว่าเดิมไง ไม่มีชัยชนะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ นักแข่งหน้าใหม่นะครับที่มาในเทคทรีอย่างเงี้ยผลงานไม่ดีไม่ติด top สิบอย่างเงี้ยหรือว่าเอาง่ายๆสั้นๆเลยคือ ผลงานดูแย่กว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ ทีนี้นะครับเขาก็จะเพ่งเล็งดิฮะ เอ เค วี นะครับเขาก็จ้องแล้วก็เป็นคนเสนอเองนะว่าควรจะลดต้นทุนดีไหมถ้าจะถอนตัวจาก MotoGP โม โต ทู โม โต ทรี เนี่ย นั่นหมายความว่า KTM ทั้งสามรุ่นที่ยังลงแข่งในปีหน้าอยู่เนี่ยก็จะต้องผลงานให้ดีไว้ก่อนให้ดีกว่าเดิมไว้ก่อนนั่นคือจะดีมากดีน้อยไม่รู้หรอกฮะแต่แต่ต้องดีกว่าในปีนี้ ถ้าในปีนี้คะแนนสะสมอันดับที่ห้าโดย Brad Binder นะครับอันดับที่หกโดย Pedro Acosta ชัยชนะยังไม่มีเลยนะครับผมว่าก็ ก็ยังถือว่า พอใช้นะฮะสำหรับส่วนตัวผมมองแบบนั้นครับ ถ้ามันจะดีจริงๆมันน่าจะอยู่ในระดับปี สองพันยี่สิบสาม คือ Brad Binder อันดับที่สี่ นะนี่ก็คือ drop ลงหน่อยนึงไง ดังนั้นก็รอดูครับว่าเปโดรกับแบรดนะครับจะทำได้ดีขนาดไหนรวมทั้งน้องใหม่หน้าใหม่อย่างวินยาเลสแล้วก็บาสเตียนินี่ด้วย นะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะ <coughs> KTM นะครับในปีหน้ารุ่น โมโต ทู ก็จะต้องแบบว่าไลน์นักแข่งใหม่ด้วยนะครับขึ้นมาอีกคนนึงอ่าเดนิสออนชูก็อยู่นะครับแล้วก็มีใครมาอีกคนนึงนะมีคอลินเวเยอร์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ รวมทั้งรุ่นเล็กด้วยครับ จะต้องเพราะว่า ปีนี้นะครับในรุ่นกลางคนที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยก็คือทีม ที่ใช้บอสคอสกูโรนะฮะ ก็คือทีมของไอโอกุระนะครับ อาร์ เอ็ม ที Helmet แล้วก็แชมป์โลกในรุ่นเล็กก็คือทีมของเดวิดอลอนโซนะครับแอสปาทีมส่วน KTM นั้น ไม่ได้แชมป์โลกครับ ก็คือมีลุ้นแค่ top ห้านะฮะ ในขณะที่รุ่นกลางเนี่ยโอ้ถือว่าผลงานต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลยครับใน โมโต ทู นะ มันต้องยกระดับหมดครับเวลาที่จะไปไปคุยกับทางเจ้าหนี้หรือว่าทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการปรับโครงสร้างเนี่ย มันต้องคุยกันขนาดนั้นจริงๆเพราะว่า ถ้าผลงานมันไม่ดีเนี่ยเขาก็จะยกมาอ้างได้เอา แล้วคุณยังจะไปต่ออีกหรือในเมื่อผลงานมันดูแย่กว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นปะนะครับมันก็หลักฐานมันคามืออยู่อะถูกไหม ใน KTM จะไปจะไปดึงดังจะไปสู้จะไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลำบาก เพราะว่า มันไม่เคยโกหกใครนะครับเรื่องของอันดับเรื่องของตัวเลขใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามาดีเลยอย่างเงี้ยเปโดรชนะแบรดชนะนะครับไม่ได้ต้องได้ถึงขั้นลุ้นแชมป์โลกหรอกแต่มีชัยชนะแล้วดีขึ้นกว่าปีนี้เนี่ยโอ้คุยง่ายขึ้นนะ ก็จะไปบอกว่าเอาสักหน่อยนึงไหมอะ สัญญาก็ยังเหลือลุยก่อนปีหน้าเผื่อได้ลุ้นแชมป์โลกสองพันยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยมาผมหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเหตุการณ์ ปีสองพันยี่สิบห้านะ อ่าแล้วไหนๆก็มันจะเข้าสู่ generation ใหม่ในปีสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ย เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ถ้า KTM ไม่ได้ไปต่อผมว่าน่าเสียดายนะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในปีนั้นเนี่ย คือผมมองว่ามันมันมันก็ยังมีทีมที่อาจจะได้เปรียบอยู่นั่นแหละฮะแต่แต่โดยรวมแล้วก็คือมันดีกว่าตอนนี้ไงเพราะว่าทุกคนทุกค่ายนะฮะทุกค่ายผู้ผลิตเนี่ยเขาเริ่มต้นใหม่หมดเลยไงฮะ อย่างน้อยก็คือนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดไง ต่อให้มันจะได้เปรียบเสียเปรียบมันมันก็อาจจะยังไม่มากมายชัดเจนเด่นชัดเหมือนกับในตอนนี้หรอก ถ้าเกิดว่า KTM จะดันสุดๆเต็มที่ได้แค่ สองพันยี่สิบห้า หรือได้แค่ สองพันยี่สิบหก แล้ว generation ใหม่ สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ไปต่อนะโอ้นะฮะน่าปวดใจน่าปวดร้าวนะ ก็ต้องมารอดูในระหว่างนี้นั่นแหละฮะคือผลงานตัวเลขมันเป็นที่ประจักษ์เนี่ยนอกจากนั้นนอกนอกจากจะไปเคลียร์กับเจ้าหนี้ได้ง่ายขึ้นกับผู้ที่ปรับโครงสร้างหนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะไปเรียกว่าหากลุ่มทุนนายทุนนะครับที่จะมาสนับสนุนอย่างเช่นเจ็ดร้อยล้านเนี่ยนะครับ ก็คือทางกลุ่มทุนเนี่ยเขามองว่ามันยังพอมีช่องทางได้ไปต่ออยู่อะไรอย่างนี้ไง ก็คือสภาพคล่องมันมันมันพอที่จะได้อยู่นะฮะเขาก็เลยเขาก็เลยมา เดิมพันนะฮะคราวนี้เนี่ยเจ็ดร้อยล้านยูโรเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่า ไปได้ดีเนี่ยเผลอๆนะครับอาจกลุ่มทุนเจ้านี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะตรงนี้ อาจจะเพิ่มนะครับงบให้จากปีนี้เจ็ดร้อยปีหน้าอาจจะเพิ่มเป็นพันอะไรประมาณนั้นก็อาจจะได้ไปต่อ นะฮะแบบยาวๆ แหม แต่ใดๆแล้วก็ตามผมว่านะครับ <coughs> คนที่มีมีส่วนในการดูแลนักแข่งนะนะ ผมว่าเขาไม่ไม่ได้อยู่เฉยๆแน่ๆนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เล่าในคลิปนี้นะฮะ เขาไม่อยู่เฉยๆครับเขาน่าจะเตรียมนะ เพราะว่า ถ้าบอกว่าปี สองพันยี่สิบห้า ได้ไปต่อแน่นอนมันก็จะมีคำถามเหมือนพวกเราเนี่ยว่าเอาแล้ว สองพันยี่สิบหก อ่ะ สองพันยี่สิบเจ็ด ล่ะ ดังนั้นนะครับผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าเอเจนซี่ของนักแข่งนะครับของทั้งสี่คนทั้ง Pedro Acosta Brad Binder มาวินยาเลสแล้วก็แอนเนียบาสตินินี่เนี่ยคงจะต้อง แอบวิ่งเต้นแหละนะฮะคือถ้าใครไม่ขยับตัวเนี่ยผมว่าพอมันจวนตัวมามันจะลำบากครับ ดังนั้นก็คอยดูนะฮะว่าจะมีข่าวล่ำข่าวลืออะไรออกมาอีกหรือเปล่าก็อย่างที่ผ่านมาก็มีสื่อหลายเจ้าในต่างประเทศเขาก็จะเล่าก็จะเขียนวิเคราะห์ไปนะฮะว่า Pedro Acosta ตอนนี้ผู้จัดการส่วนตัวกำลังคุยกับดูคาติแล้ว รู้สึกว่าวาเลนติโน รอสซี่ที่เคยสนใจ Pedro Acosta นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยติดปัญหาเรื่องสปอนเซอร์เคลียร์กันไม่ลงตัวเปโดรก็เลยต้องขึ้น KTM เนี่ยคราวนี้พ่อหมอยังอยากได้เปโดรอยู่เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีแล้วนะครับที่มีโอกาสจะช้อนตัวนักแข่ง ดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้ไป อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทางสื่อทางอะไรเขาวิเคราะห์กันออกมานะฮะทุกคนเอานะครับผมอาจจะลืมประเด็นบางสิ่งบางอย่างออกออกไปนะฮะนี่ก็คือเหมือนการจัดรายการสดแหละทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่าไม่มีคัดไม่มีอะไรเรียบนะฮะก็คือคุยกันแบบรวดเดียวเลย ก็ติดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนึกไม่ออกไม่อยากจะคัดนะครับเอาเป็นว่าก็สงสัยเพิ่มเติมประเด็นไหนมีข้อมูลอะไรก็ลองว่ากันมาในคอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับถือว่าเย็นลงบ้านผมนะครับตอนนี้น่าจะประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ องศาแน่ๆนะครับที่ช่วงกลางดึกยังไงเพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะครับผมว่าพอๆกันละในสายอีสานสายเหนือนี่นะ ห่มผ้าห่มอะไรหนาๆนะครับอย่าประมาทจะกินจะดื่มก็เรียกว่าใส่เสื้อกันหนาวใส่อะไรอยู่ใกล้ความอบอุ่นไว้นะครับอย่าไปท้าทายกับอากาศแบบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงปลายปีไม่สบายจะ เที่ยวจะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ในช่วงปีใหม่ไม่สนุกก็เป็นห่วงใยทุกคนลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ทุกคน